ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นเนาะครับ มื้อนี้แอดมินมีข่าวด่วนมาฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางพระวัดป่าสายเขมรครับผมเนาะเพราะว่า แอดมินเดินทางไปเพิ่นก็เอาแนวทางมาฝากแล้วละแล้วก็มีเลขน้ำตาเทียนพร้อมเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคือสิเห็น แต่ว่ามื้อนี้ พระวัดป่าสายเขมร เพิ่นเอาโค้งสุดท้ายมาให้นะครับเนาะหลังจากที่ว่าสิให้วันที่ 16 17 มื้อสุดท้ายเนาะครับเนาะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นส่งมาให้ก่อนก็เลยฟ้าวลงให้พ่อแม่พี่น้องเอาอย่าพลาดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมเนาะไปเบิ่งนำกันมีตัวใดแน่ เพิ่นจัดชุดเด่นให้ตัวใดชุดฟันธงให้ตัวใดวิเคราะห์นำกันมักชอบจะลงทุนได้อพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันแล้วแอดมินสิร้อยตัวเลขให้รับชมรับฟังครับ
รอหกนี่ เออ
เพิ่นเอาเหรียญบ่อาจารย์
นี่น้ำรอหกตัวนี้ จ้าเรียนรอหกจ้ะ
เหรียญมาสวดเนาะ
บัดนี้อันนี้เพิ่นเอาผ้าลกแมว
เอา
น้องแมวมาสวดอีกบัดนี้
ที่หลายขาดเพิ่นเอาบานพี่น้องเอ้ย
เอาพิจารณาเบิ่งเอา
อืม นี่คือ
ไอ้นี่เหรียญโลหก
เหรียญรอหก
เพิ่นนั่งผู้จับ
นี่น้องแมว
น้องแมวเอาอยู่แถวบ้านเฮานี่ล่ะ
เขาก็ขึ้นสวยแท้
น้อง
เพิ่นเอามาให้อาจารย์สวดให้เนาะ
จ้ะ จะเฮาไปพิจารณาเบิ่ง
ตรงนี้คือ รอหก
รอหก
พิจารณาดูนะคะ
รอหกพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องตีเอาพิจารณาเอา
มันสิเป็นหยังก็บ่ฮู้จัก
ก็ เนาะ
อ่า
คล้ายๆครับผมก็เลขหกเลขห้าเป็นสั่นแล้ว
เลขไทยอะไรมานี่
มีสิเฮ็ดต่างกันบ่
อืม
ต่างกันบ่พี่น้องพิจารณาเบิ่งคล้ายๆกัน
อ่า อืม
อันนั้นก็ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า
คันเฮาเอาตัวนี้ออก ตัวนี้ว่าพี่คันตัวนี้ว่าพี่มันก็สิคือกันแม่นบ่
ครับ
คันเฮาสิว่าเป็นหกก็ได้เฮาสิว่าเป็นห้าก็ได้แม่นบ่
คล้ายๆกันเนาะอาจารย์
เป็นหกก็ได้3
สาม
5 6เฮือน5 6 9จังซี่ก็ได้มันกลับซ้ายกลับขวากัน
หกกับเก้าคือกันดิเนาะ
ผู้ที่ตีเป็นหนึ่งก็ตีไป
ก็จะเป็นไทย พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งช่วยกัน
ครับผมพิจารณาเบิ่งเอาขึ้นกับ
มันเป็นแนวทาง อาจารย์ก็เบิ่งวิเศษวิโสเด้อาจารย์นี่เด้
โชคลาภปรารถนาของแต่ละคนเด้อพี่น้องเด้อ
ของเพิ่นมาเคยทายกับจังซี่ตัวหมายังมาทายเนาะ
ครับ
961มันโดด 661 เนี่ย
แล้วงวดนั้นผมก็อ้าวถาดพระเขาถาด ขันน้ำมนต์อีหยังมันแดงเมืองเกิ้งอยู่สิ้นสะดอก
<laughs>
เขาอีหลีได้งวดนั้น งวดมายามขึ้นพี่น้อง อืม
งวดนี้เป็นงวดที่22เด้อจ้ะ 22งวดนี้แหละจ้ะ
22นะคะ
งวดนี้เป็นงวดที่22
22แล้ว
21งวดพลาด1 21เมื่อกี้น่ะให้39กับ35พลาดไปละจ้ะ
โอ้พลาดไปออก36ซะ โอ้ยก็ตัวเดียวกันแล้วเนาะครับพี่น้องเอ้ย จะตัวเดียวกันนี่ละ เอา พ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะ อันนี้เพิ่นเอาล่อหกเนาะ ไม่อาจารย์เพิ่นสวด อันนี้เป็นน้องแมว ครับผม
สี่ทารก
โอ้
เอาเหรียญมาเฮ็ดนะไม้
เอาเหรียญมาเฮ็ดเอา
โอ้
พี่น้อง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เอาไปจับลอตเตอรี่ไว้เด้อ
เฝ้าไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาล
ลอตเตอรี่ไว้ก่อน สลากอุดหนุนรัฐบาลเฮาไว้ก่อน อย่าไปอุดหนุนทางอื่น อุดหนุน
เห็นกับกวาดโลด เห็นกับฟ้าวเอา เพราะว่า 22
แต่ว่าแอดมินสังเกตมื้อนั้น
สังเกตว่า
มาพ้อกันนั่นทีแรก
ค่ะ
อาจารย์ทักแอดมินว่าเจ้าถืกแล้วเลขว่าซั่นเด้ เจ้าซื้อมาไปลอตเตอรี่ว่าซั่นเด้ ก็เลยว่าอยู่ในกระเป๋าผมแล้วอาจารย์ก็ดอก เพิ่นทักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เมื่อถืออีหลี
ครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกที่มาพ้อเพิ่นยามคืน
มันนานแล้ว
นานแล้ว
ย้อนไปอีก
เพิ่นทักมาซี่ล่ะ
ย้อนไปหา
งวดนี้บ่ทักแอดมินเจี๊ยบบ่เนาะ
ย้อนไปหาแต่เก้าหาแล้วจะมหาเฮงมาหาเนาะ มหาเฮงว่าได้ตัวใดตัววิ่งว่าซั่นเก้าตัวเดียวอาจารย์ว่าเนาะ
ครับผม
งวดมันออก 761 ก็ได้ตัวใด อาจารย์ก็ลงไปในช่องอาจารย์หนึ่งตัวเดียวก็มา 61
ครับ
งวดนั้นมามันก็ออกตัวใด 82 บ่ อาจารย์ให้สองตัวเดียว บวก 82 นะ
ครับผม
มาวันหนึ่งว่า 35 อาจารย์ 35 38 มันเต็มแล้วอาจารย์ว่า อาจารย์ก็เฮ็ดจังได๋แล้วก็ให้ 63 ไปคือเก่ากับ 35 38 ก็ออก โค้งสุดท้ายอาจารย์ให้ไปหั่นก็ 235 มันก็ออก 235 ข้างล่างก็ถืก ข้างบนก็ถืกจังซี่นะ
ครับผม
อาจารย์ก็ให้ไปหั่น ที่วัดมื้อหนึ่งเพิ่นมาถามว่าให้ตัวใดว่าซั่นว่า งวดมื้อหนึ่งเพิ่นมาถามให้สามตัวเดียว บอกสามตัวเดียวคือเก่านะ
เอาพี่น้องเอ้ย ไปอยากจะ
ทักนี่ก็ส่วนตัวท่านได้ว่าตัวแล่นตัวหยัง ท่านได้ว่าเด้องวดนี้ตัวแล่นตัวหยัง
แต่ว่าอันนี้เป็นคร่าวๆซะก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ตัวที่ลงไปในใบเบิ่งซะก่อนครับ เฮาเอาตาเทียนไปเบิ่งซะก่อน
ครับผม ต้องรอโค้งสุดท้ายบ่อาจารย์ หรือว่าจังใด
คิดอยู่เมืองนอกเขาก็บอกว่าอาจารย์จะเอาไปวันที่ 17 เด้อ อาจารย์จะปล่อยวันที่ 17 นั่นเลย
เอา มันสิทันบ่ครับ
ก็จังว่าตัวก็จังว่าใช้การวิจารณญาณเบิ่ง
สิทันบ่อาจารย์
ใส่ไปวันที่ 16 ก็ได้ ร่วมกันวันที่ 16
เพราะว่ามันมอหลายมันก็สิย้านบ่ทันการเนาะ 17ก็สิมา
เจ็ดจะซ้ำหลอกเนาะ
ครับผมเนาะเฮาก็ต้อง 17เฮานอนน่ะขาขึ้นหางไว้ถารถ มันจะฟ้าวมา แล่นหา หาซื้อเขาเว้ยแม่นบ่ล่ะ จะไปแล่นหาลอตเตอรี่แล่นหามันจะไหวบ่เนาะ 17นี่คือรอเลยนะ เออรอรับตังค์ทันทีรถนะอาจารย์เขามานะ
บอกหลายๆช่อง มันก็ว่าสิมามื้อก็ สิสรุปไปว่าที่วันที่16ไปเนาะวันที่16เนาะ
ครับผมให้เวลาเพิ่นแม่นล่ะเนาะ ก็สิบ่เน้นตัวเดียวดีบ่อาจารย์มันสิมีแปลกบ่ ก็จะเพียงแต่ว่าสิเน้นให้มันน้อยลงจังซี่บ่อาจารย์
น้อยลง
แต่
ดีบ่ดีดีบ่ดีก็สิเพิ่มให้อยู่ดอก แต่ว่าก็สิเน้นให้อยู่แต่มันสิแม่นบ่แม่นเนาะในความรู้สึกดอก
สวยๆเนาะสวยๆนะคะนี่
มีแต่หาอาจารย์นี่ก็หาอาจารย์นี่ก็หามาแห้ง แล้วสิแล่นซะไปยังอาจารย์ วิ่งหาซะไปยังล่ะ
ลมเลือดตอบ ต่อไม่นี่
วิ่งหาไปก้อนรถไปยังไงอาจารย์ทานี่ก็หาอันนี้ก็หานี่ก็หาที่กันนี่
สวยมากนะ สวยมากนะนี่ก็สวยนี่ก็ขึ้นสวยมากเลย
สวยเลยมึงเกิดมาพี่น้อง
มีบนก็อยู่ในหั่นล่ะบน บนก็มีล่างก็มีอยู่หั่นล่ะ ก็เลยบอกเพิ่นเพิ่นพากันที่แรกอาจารย์ลงไปตัวนั้นก่อนวันที่31 30 11วันที่1
ครับ
ที่ลงไป2 79 28 828กับ79 59ลงไปก่อนแล้ว ที่แรกว่าสิลงตัวนี้น้ำตัวอยู่ไทยน้ำเลยบ่ทันลง
ครับ
เลยเดี๋ยวไว้แต่เรื่องทั้งโค้งสุดท้าย วันนี้มาสวดล่อหกมันก็มันมาตรงกันมาที่
ก็เลย
ครับตัวที่ปล่อยไปเอง
ครับผม
65 69
ครับผม
เอานี่มาสวดอีก
นี่ยิ่งสวย
น้องแมวมาสวดอีกก็เป็นจังซี่ เขาขอตามน้ำตาเทียนน่ะนะผู้ที่ใดกับที่ใด
ครับผม
เขาก็ผู้มักกับพัดผู้มักกับจัด
สุดอยู่ครับ
ผู้มักกับบ้านไป
ศาสนาเนาะครับเนาะ
ศาสนาเฮา
ที่เนี่ยก็มีหกมีห้ามีหกมีห้ามีเก้า เนาะพี่น้อง
สายบุญผู้คนโชคคนมาคนก็บอกเฮาเมื่อกี้ว่า
ครับผม
965เลยมาหา
965เพิ่นว่า
965
ผู้แม่เพิ่นว่า
คนโชคคนมาจาก
มีโชคมีห้าก็จะ
งวดที่แล้ว
2552จังซี่ล่ะพี่น้อง
ก็จะมากับตัวนี้นี่25นี่
ข้างล่างเพิ่นว่าน่ะนะ
ตัวนี้นี่มันสิเป็นสองว่าตัวมาจับมันหักแต่ว่าคันตัวนี้ก็หา ไปแล้วก็หากลับมาก็เป็นสองให้เรา
โอ้ก็บ่ดีใจเนาะอาจารย์เนาะ